วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการให้กำลังใจครั้งที่2นะครับ หัวข้อของการให้กำลังใจตรงเนี้ยผมอยากจะให้คนที่กำลังท้อแท้หรือหมดหวัง หรืออยากหากำลังใจที่จะ ช่วยยกฟื้นตัวเองให้กลับมาสู่ สภาพปกตินะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะวันนี้ โอเคแหละเราอยากหากำลังใจจากใครสักคนหนึ่งผมก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจท่าน แต่สิ่งสำคัญของการให้กำลังใจนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะมีแรง ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งได้เมื่อไหร่นะครับผมมีตัวอย่างหนึ่งผมเมื่อก่อนก็เคยเป็นคนที่ชอบแสวงหากำลังใจจากคนส่วนอื่นจากคนหลายๆคนเนาะแต่ว่าเมื่อถึงจุดๆหนึ่งนั้น การหากำลังใจมันไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมายเลยเพราะว่าใจผมเองมันฟื้นกลับมาไม่ได้นะครับ ก็ต้องปล่อยให้ระยะเวลามันทำให้เรา กลับขึ้นมาได้แต่ถ้าใครที่กลับขึ้นมาไม่ได้อย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าไปเลยนะครับผมมีไอเดียหนึ่งที่ผมเคยใช้อยู่ตลอดเวลาก็คือ การหา ไอดอลหรือคนที่เป็นต้นแบบในเรื่องของการให้กำลังใจ ผมชอบอยู่คนหนึ่งครับไม่รู้ว่าชอบเหมือนกับผมหรือเปล่า คนคนนั้นก็คือ อาจารย์เฉลิมชัย เป็นคนที่มีแรงฮึดสู้แม้ว่าตัวเองจะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายแต่ท่าน ก็มีแรงฮึดขึ้นมากลับมาได้ด้วยตัวท่านเอง อยากแสวงหาเหมือนท่านเหมือนกันครับ ก็เลยต้องยึดท่านเป็นต้นแบบแล้วก็วันไหนที่เศร้า หรือตัวผมเองนั้นเสียใจ ผมก็จะเปิดคลิปอาจารย์เฉลิมชัยให้อาจารย์ด่าผม แล้วก็ พออาจารย์ด่าเสร็จอาจจะเป็นโรคจิตอ่อนๆเนาะอยากให้คนด่า ก็ไปยืนที่กระจกตัวเองแล้วก็ ยิ้ม แล้วก็ยิ้ม3ครั้งให้กับตัวเองเนาะ เราก็จะมีแรงกลับมาเพื่อเดินหรือมุ่งหน้าต่อในสิ่งที่เราใฝ่ฝันหรือสิ่งที่เราท้อแท้เช่น การโดนดูถูกนินทา การโดนเพื่อนร่วมงานหักหลัง การโดนผู้ใหญ่หักหลัง หรือ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือผิดหวังจากความรัก หรือผิดหวังจากสิ่งที่เรา คาดหวังว่าเราจะได้ คาดหวังว่าเราจะเป็น ปัญหาต่างๆ ที่เราทำให้เราเศร้าที่เราทำให้เราเบื่อที่ทำให้เราทุกข์นั่นคือ ความหวัง เรามีความหวังในใจมากมาย แต่เราอยากจะได้มันแต่เรากลับไม่ได้ในสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับมัน บางสิ่งบางอย่างก็ต้องทำใจครับ มันเป็นปกติของสังคม ท่านอาจจะได้เจอสิ่งนั้นอาจจะได้เจอสิ่งนี้ แต่สิ่งสำคัญเลยนะครับ พยายามหาแรงบันดาลใจเนาะ เพื่อเป็นแรงผลักดันของท่านให้ท่านเดินหน้าก้าวต่อไป อย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยบอกครับ มันไม่มีพระเจ้า พระองค์ไหนมา ประทานพรให้แก่ท่าน ท่านต้องลงมือทำเอง ท่านต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่น ท่านต้องทำมากกว่าคนอื่น ท่านต้องมีความหวัง มีความฝันในสิ่งที่ท่านอยากจะทำ และไปเดินหน้าอย่างเต็มที่ ไม่มีใครช่วยท่าน ท่านก็ต้องช่วยตัวเอง ให้ท่านบรรลุเป้าหมายให้ได้ ไม่ หลังจากนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วครับ พระพุทธเจ้าก็เน้นย้ำนักย้ำหนาตนเป็นที่พึ่งแห่งตน วันนี้ ถ้าเรายังมีแรง ถ้าเรายังมีความหวัง และเราเห็นฝัน ที่มันจะเกิดขึ้นจริง ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจต่อไปครับ อยู่ บนมนุษย์โลก ไม่มีอะไรสมปรารถนาไปทุกอย่าง แต่ถ้าท่านยึดมั่น และท่านทุ่มเท และท่านมุ่งมั่นที่เดินหน้าต่อไป มีความเชื่อและความศรัทธาที่ให้กับตัวเอง สักวันหนึ่งท่านก็ต้องประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ท่านก็รู้แล้วว่าสิ่งที่ท่านทำนั้น มันเป็นปัญหาที่ตรงไหน เหตุเกิดจากตรงไหน สุดท้ายนะครับ กำลังใจ เราต้องเป็นต้องจุดเริ่มต้นอยู่ที่เรา และท่านจะสามารถเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองได้ และให้กำลังใจคนอื่นได้ ทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอครับ แต่ถ้าเมื่อเราผ่านครั้งแรกไปได้แล้ว เรามีหัวใจที่กล้าฟันฝ่าอุปสรรคแล้ว เมื่อเราเจอปัญหาเดิม ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ เพราะท่านเคยผ่านมาแล้ว สวัสดีครับ